สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในปัญญาจารย์บทที่ 11 ข้อ 11 12 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าลักษณะคำสอนที่ดีพระคัมภีร์บอกว่าถ้อยคำของคนมีปัญญาเปรียบเหมือนประตักและถ้อยคำที่ถูกรวบรวมไว้ก็ตรึงแน่นอย่างตะปูถ้อยคำเหล่านี้เมฆสบาลผู้หนึ่งมอบไว้และยิ่งกว่านั้นอีกบุตรชายของข้าพเจ้าเอ๋ยจงรับคำเตือนเถิดซึ่งจะทำหนังสือมากก็ไม่มีสิ้นสุดจะเรียนมากก็เหนื่อยเนื้อหนังพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ต้องเรียนอะไรกันเยอะเรียนมากแล้วเหนื่อยไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่พระคัมภีร์กำลังหมายความว่าอะไรพระคัมภีร์ตอนนี้ปัญญาจารย์สรุปว่าชีวิตของคนเรานั้นคำสอนเป็นเรื่องสำคัญและคำสอนตอนนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะอย่างน้อย3ประการอันที่1พระคัมภีร์บอกว่าถ้อยคำของคนมีปัญญาเหมือนประตักประตักเป็นยังไงครับประตักเนี่ยเขาไว้ฝึกวัวเวลามันจะมีปลายแหลมๆดังนั้นเองเวลาที่ฝึกวัวเนี่ยนะครับเวลาวัวไม่ทำตามคำสั่งก็ประตักจิ้มไปแต่ไม่ใช่จิ้มให้มันตายนะครับจิ้มให้มันตกใจแล้วก็ทำตามที่สั่งเวลาที่จะบังคับเกวียนก็ดีหรือทำไร่ไถนาเนี่ยนะครับก็ต้องมีประตักคอยจะจัดการกับมันเวลามันทำผิดเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเวลาที่เรามีคำสอนไปยังชีวิตบางครั้งเนี่ยนะครับทุกคนชอบคำสอนที่อ่อนหวานแต่บางทีต้องทิ่มบ้างครับไม่งั้นก็ไม่ยอมปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงต้องทิ่มบ้างนะนิดเอานิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ทิ่มให้ตายนะครับแต่ขณะเดียวกันนะฮะในกิจการบท2ข้อ37เราจะสังเกตเลยนะครับว่าตอนที่เปโตรเทศนานั้นมีหลายคนรู้สึกเจ็บปวดในจิตใจของเขาเนื่องจากอะไรครับเหมือนกับประตักที่ทิ่มเข้าไปครับที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเขาแต่มันขึ้นอยู่กับอะไรครับประตักมีประโยชน์แต่ถ้าวัวนั้นแสนโง่มันก็เจ็บอยู่อย่างนั้นแหละครับไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงแต่ปกติประตักนั้นจะไม่ใช้เป็นอาวุธนะครับแต่มีหลายคนที่ใช้ประตักเป็นอาวุธได้อย่างเช่นในพระคัมภีร์วินิจฉัยบทที่3ข้อ31มันใช้ฝึกวัวนะครับแต่ว่าชัมกาเขาฆ่าคนฟิลิสเตียด้วยประตัก600คนครับฆ่าไป600คนด้วยประตักไม่ใช่ดาบด้วยนะครับเป็นประตักอะไรแหลมๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เอาไว้ทิ่มวัวเนี่ยนะครับแต่ก็ตามเนี่ยนะครับมันก็จะใช้เป็นอาวุธสำหรับการป้องกันฝูงแกะของเขาได้ป้องกันโจรได้เหมือนกันเมื่อไม่มีอะไรอยู่ในมือประตักก็กลายเป็นอาวุธได้ส่วนอันที่2ครับพระคัมภีร์บอกว่าถ้อยคำที่ถูกรวบรวมไว้ก็ตรึงแน่นอย่างตะปูผมอยากจะให้สังเกตคำนะครับถ้อยคำที่รวบรวมไว้หมายความว่ามันจะไม่ใช่เน้นข้อใดข้อหนึ่งแต่พระคัมภีร์ทั้งหมดที่รวบรวมไว้แล้วเอามาตอกกันตะปูตอกตัวเดียวเป็นยังไงครับจะแน่นไหมครับพระคัมภีร์กำลังพูดถึงรั้วแน่นอนตอกตะปูนิดๆหน่อยๆรั้วมันไม่แน่นแน่นอนมันก็ต้องตอกเยอะๆๆๆและคำสอนที่ดีเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนตะปูที่คอยยึดข้อแกะให้แข็งแรงรู้ไหมครับว่าข้อแกะเขากันไว้อะไรครับเขาไม่ได้กันศัตรูข้างนอกนะครับแต่เขากันแกะไม่ให้ออกไปเป้าหมายสูงสุดของคอกแกะนะครับเพราะไปกันศัตรูเนี่ยนะครับหมาป่ากระโดดข้ามคอกแกะสบายมากครับแต่แกะกระโดดออกไปไม่ได้เขากันแกะไม่ให้ออกไปครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ยนะครับเมื่อพระเจ้าสอนเราพระเจ้าตีกรอบให้กับเราไม่ให้ออกไปจากทางของพระเจ้าและเมื่อเราไม่ออกไปจากทางของพระเจ้าเราอยู่ในคอกแกะพระเจ้าจะดูแลเราแต่เมื่อเราออกไปนอกทางของพระเจ้าเราก็จะไม่ได้รับการปกป้องจากพระองค์แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับแกะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเมื่อหลงออกจากฝูงส่วนใหญ่ไปไม่รอดตายทั้งนั้นแหละครับหรือกลายเป็นอาหารของสัตว์อื่นดังนั้นเองเรารู้ว่าเมื่อเราอยู่ในคอกตะปู ที่คอยตอกคำสอนต่างๆที่คอยรวบรวมเราไว้เนี่ยนะครับไม่ให้เราออกไปนอกคอกนั้นอันที่3ครับมาจากเมฆสบานถ้อยคำเหล่านี้เมฆสบานผู้หนึ่งมอบไว้ตอนนี้อาจจะหมายถึงปัญญาจารย์แต่จริงๆสำหรับเราพระเยซูคริสต์เป็นเมฆสบานของเราครับปราศจากเมฆสบานปะตักและตะปูก็ไร้ประโยชน์จริงไหมครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเมฆสบานของเราแต่อิสราเอลหลายครั้งก็เป็นฝูงแกะที่ไม่ยอมเชื่อฟังเมฆสบานพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าบุตรชายของข้าพเจ้าเอ๋ยจงรับคำเตือนเถิดแต่น่าเสียใจว่าเมื่อพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ปัญญาจารย์ซึ่งคือโซโลมอนได้เขียนให้กับเรโหโบอัมซึ่งเป็นราชบุตรไม่ได้ใส่ใจเลยครับไม่ได้ทำตามปัญญาที่พ่อผู้ทรงปัญญาได้เขียนเอาไว้เพราะอะไรครับเพราะคำสอนของโซโลมอนเป็นคำสอนที่งดงามแต่ไม่ได้มาจากชีวิตชีวิตของโซโลมอนไม่ได้ยึดพระเจ้าตลอดเวลาเรโหโบอัมไม่ได้เลียนแบบคำสอนแต่เลียนแบบชีวิตของพ่อแต่นั้นเองอาณาจักรอิสราเอลจึงถูกแยกเป็นสองอาณาจักรฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้นั่นเพราะคำสอนที่ดูเหมือนดีแต่ไม่ดีเพราะเป็นคำสอนที่อยู่เพียงภายนอกลำคำสอนที่ดีจะเป็นเหมือนประตักที่คอยจะเปลี่ยนแปลงเราเจ็บปวดหน่อยก็ไม่เป็นไรตะปูคอยยึดเป็นกรอบให้กับเราไม่ให้ออกไปนอกรั้วและเป็นเมฆสบานนะครับคำสอนมาจากเมฆสบานที่รักที่คอยดูแลเราเชื่อฟังคำสอนนั้นแล้วจะเห็นพรจากพระเจ้าพระเจ้าพรครับ